โอเคค่ะวันนี้บรรยากาศหนาแน่นมากเลยด้วยแฟนคลับของหนูๆเป็นไงบ้างคะ
ครับด้วยแฟนคลับของหนูๆนะครับ
ครับพวกหนูก็ดีใจมากๆเลย
ขอบคุณที่เรียกพวกผมว่าหนูๆนะครับดูตัวเล็กลงเยอะเลย
วันนี้ต้องเรียกว่าทุกคนมาในธีมพี่สาวคนสวย
ใช่
กับหมาเด็ก
กับน้องหมาเด็กครับ
ใช่ครับ
ก็ดีใจมากครับผมที่ทุกคนมาเจอกันวันนี้แล้วก็มาใช้เวลาด้วยกันครับ
ครับผมการดังเหมือนเดิมเลยร้องตามดังเหมือนเดิม
ครับผมใช่
ดีใจครับ
เอาเอาที่วันนี้
ครับ
ได้นั่งดูที่
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
ครับก็จริง ๆ วันนี้ผมแบบว่ากล้ามเนื้ออักเสบค่ะนิดหน่อยครับผมใช่ก็เลยแบบว่าทำให้ไม่สามารถแบบร่วมเต้นได้แต่จริงๆอยากเต้นกับทุกคนมากนะครับวันนี้ก็เปลี่ยน feel ดูแบบว่ามาดูพี่ๆเต้นกันบ้าง ก็ทุกคนทำได้ดีครับวันนี้สมกับที่เราซ้อมกันมา
อาการ
ตรวจงาน
อะไรนะครับ
อาการหนูเป็นไงบ้างคะ
อาการหมายถึงตรงขาใช่ไหมครับ ก็คือมันจะเจ็บๆเวลาที่ลงน้ำหนักทุกครั้งอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบนอนตะแคงไม่ได้แบบว่าเหมือนมันทั้งแผงของเหมือนแบบเส้นขาเลยครับ ก็เลยแบบ แบบเจ็บแบบจี๊ดๆเลยอย่างเงี้ยครับใช่
ต้องใช้เวลารักษานานไหมคะ
จริงๆเออยังยังไม่ได้ไปหาคุณหมอเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวถ้าเสร็จงานแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาคุณหมอดูอะไรเงี้ยครับ
ใช่ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราใช้ใช้ขาเต้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้แบบกำลังซ้อมบางอย่างอยู่แล้วมันใช้ขาเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซ้อมบางอย่าง
ใช่ครับ
ครับใช่ถ่ายเสร็จแล้วอุ้ย
แล้วพี่ดูแลน้องยังไงบ้างคะพอน้องเจ็บขา
ก็บอกก็ไม่ต้องเต้น
ก็บอกว่าให้ save save ไปก่อนเพราะว่า
เออพี่จังบอกให้ไปไปไป
ก็บอกว่าไปหาหมอกายภาพเถอะอย่าไปหาหมอปกติอย่างเดียวเพราะว่าหมอปกติเขาให้ให้แค่ยาแก้อักเสบอะไรเงี้ยไปหาหมอกายภาพเลยจะได้หายไวๆครับ
ใช่แล้ว
แต่ก็ดีขึ้นเนาะพร้อมสู้
ใช่ครับ พร้อมมากๆครับ
อ่ะคอนเสิร์ตอาทิตย์หน้า
อ่าคอนเสิร์ตกดบัตรแล้ว สิบโมงเดอะคอนเสิร์ตนะครับ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับผม
ใช่ครับ
เตรียมตัวกันดีๆ ขอให้ทุกคนกดบัตรได้นะครับผมอยากให้บัตรขายหมดจริงๆโซเอาเนี่ยเราจะได้เปิดวันที่สองนะครับผม
วันที่สองมีแน่ มีแน่
ไม่ถ้าบทบัตรหมด แล้วถ้าเกิดแบบว่าเสียงเรียกร้องเยอะมากจริง ๆ ก็จะมีครับ
ใช่ครับ
จากภาพรวมครับ
คือแบบว่ารู้สึกเวลาผ่านไปเร็วมาก เพราะว่าเราแบบพูดถึงคอนเสิร์ตเนี้ยกันมาตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาของปีนี้ ตอนนี้คือนานมากนานมากจริงๆนะครับ ตอนนี้คือถึงเวลาที่ทุกคนจะได้กดบัตรกันจริง ๆ แล้ว แล้วมันจะเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วนะครับ ทุกคนไม่ต้องใช่ทุกคนไม่ต้องถามแล้วเมื่อก่อนแบบว่าทุกคนจะถามตลอดว่าเมื่อไหร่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 นี่อีกแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้น เตรียมใจกันให้พร้อมนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนสมหวังแล้วก็ได้บัตรคอนไปดูคอนเสิร์ตพวกเรานะคะ
แต่ถ้าเกิดมีคนถล่มทลายจริงๆเราจะมีวันที่สองได้แน่นอน สำหรับเราพร้อมไหม
เพราะเราเราพร้อมอยู่แล้ว
พร้อม
เราอยากมีวันที่สองเพราะว่าเพื่อนๆ T-Pop หลาย ๆ วงไม่สามารถมาดูได้
ใช่
ทุกวงบอกหมดเลยว่าแบบ
หลายคนก็ยังไม่ดูไม่ได้
ขอมาดูรอบรอบไอ้นี้ได้ไหมรอบ run through บอกว่า
ใช่
มาวันจริงเหอะถ้าเป็นไปได้ เพราะว่าวัน run through เราแบบว่า ถ้าเพื่อน T-Pop มาดู run through อ่ะเราใส่ระเบิดระเบิดวัน run through แล้ววันจริงเราจะเหลืออะไรเพราะว่าแบบเพื่อนมาไม่ได้เราจะเสียหน้าเพื่อนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเราบอกว่าวันจริงดีกว่า
หรือเราเปิดรอบพิเศษเพื่อเพื่อนๆเราด้วยไหม
อุ้ย
เราเฉพาะ T-Pop
เราเฉพาะ T-Pop เลยเหรออันนี้อุ้ยเหมือนเล่นราชการอะไรเลยนะ แต่ว่าก็หวังว่าจะมีวันวันที่สองครับผม
ครับผม
แต่มาตรฐานคอน T-Pop ก็ทำไว้สูงของเราล่ะคะ ยังไงบาร์เราจะต่ำกว่าเขาไม่ได้นะ
โอ้ย
ไม่ถึงคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็ทำในเต็มที่ในส่วนของเราครับด้วยความที่แบบเราก็มี
ทีมงานหรือทีมครูน่าจะแบบใส่กัน
ใส่เต็มที่อยู่
ใช่ ถ้าดูจากที่คุยกันมาตอนประชุมกันเนี่ย ไม่ไม่ไม่เล็กแน่นอน ครับ แบบว่าว้าวเลยแหละผมแบบว้าวว้าวเลย
จะเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
น่าจะเยอะอยู่ครับ
ก็เยอะเลยแหละครับ
ใช่
หลายอย่าง
แบบปกติไม่ชอบเต้น ก็เห็นเต้นสะบัดอะไรอย่างงี้ feel นี้เลย
อันนี้ไม่แน่เราอาจจะไม่เต้นเลย
อาจจะไม่เต้นเลย
เพราะว่าเต้นเยอะ
ใช่อาจจะเป็นแบบอะคูสติกอะไรอย่างนี้
ครับ เดี่ยว PERSES อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปเวนะ
แต่มีเซอร์ไพรส์คุยกับแฟนคลับเลย
ใช่
ใช่
คนอ่าน
ใช่นะครับ
ธีมคอนเสิร์ต
ทีมคอนเสิร์ต
Into the Outer Land
Into the Outer Land yes ใช่ใช่ เป็นโลกที่แบบว่าจะเห็นหลาย ๆ role ของเราเลยแหละ
ใช่
ใช่ครับ อืม
ก็จากที่ทุกคนได้เห็นแบบว่าภาพของโปสเตอร์คอนเสิร์ตนะครับในที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที หรือว่าตามทุกที่นะครับผมก็จะเห็นว่าพวกเราเดินเข้าไปใน
มิติ
มิติใหม่มิติ
ใช่ ครับ
ซึ่งจะไปเจออะไรก็ไปรอดูในคอนเสิร์ต
ถูกต้องครับ
ได้ข่าวว่าแสงสีเสียงอลังการมากๆสำหรับครั้งนี้
ครับเรียกได้ว่าควักควักกระเป๋าเงินออกเลยครับ
คือตอนนี้ภาพบนเวทีมันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละ
โอ้ภาพบนเวทีเหรอครับ
ภาพบนเวทีตอนนี้น่าจะประมาณ
เยอะแล้วนะ เยอะเยอะมาก
ใช่หกสิบเจ็ดสิบได้แล้วครับผม
เหลือแค่มาลงกับเราเนี่ยแหละครับ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ซ้อมตลอดเลยสิคะช่วงนี้
ตอนนี้
ถ้าเกิดความเป็นจริงแล้วตอนนี้ยังไม่เริ่มซ้อมคอนเสิร์ตแล้ว
ใช่ครับมีแต่การประชุมทั้งนั้นเลย
วาง process ว่าจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นะครับเพราะว่าหลายอย่างเกิดขึ้นมากเลยรวมของโชว์ของเราไอเดียที่เราให้ไปอะไรเงี้ยครับ
ใช่
เขากำลังแบบกำลังจะเสร็จแล้ว process นี้กำลังจะเริ่มเสร็จแล้วครับ
ผมชอบบรรยากาศตรงนี้มากเลย ทุกคนกลัวว่าจะหลุดอะไรสักอย่างออกไป
เหมือนต่างคนต่างไปก้าวบอกหน้ากัน
นอกจากคอนเสิร์ตแล้วล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
ครับผมครับ
ใช่
ไปเฟสเป็นยังไงบ้างคะที่เกาหลี
ที่เกาหลีก่อนเนาะ
เกาหลีแล้วก็กวางโจว
ใช่
ใช่ครับ
ที่เกาหลีก็ สนุกสนานมากครับผมเพราะว่าเวทีนั้นก็จะมีเพื่อนๆ T-Pop แบบวงอื่นๆไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ใช่มีวิสมีพี่เบนซ์มีเฟลิสเจียวบอยมีแอตลาสใช่ก็
พี่บัวขาว
พี่บัวขาวด้วย
คือแบบว่าหลาย ๆ อย่างแบบความเป็นไทย culture มารวมกันที่นั่นอะไรเงี้ยก็ดีใจที่พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าทางแบบไทย Fest เห็นเราอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้พวกเราไปเหมือนแบบ represent ประเทศไทย ก็ขอบคุณที่เอ็นดูพวกเรา PERSES นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีไทย Fest ที่เกาหลีอีกก็ยินดีนะครับผม
คนที่มีความสุขที่สุดในการไปเกาหลีครับ
สุดๆเลย
พูดเกาหลีกับพี่ทุกคนแบบว่ามีพนักงานเสิร์ฟบาร์บีคิวนั่งคุยกับเขาแบบโอ้สนิทเลย
เก่งมาก
ไม่ขนาดนั้นครับใช่ครับ เพราะว่าแบบคือผมก็จริงๆพูดตรงๆก็คือแอบลืมไปแล้วบ้าง เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ที่ไทยขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเหมือนทุกครั้งที่ได้กลับไปเกาหลีอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบได้ไปพูดกับสถานการณ์จริงกับ native speaker อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะแบบมีความแบบอ่ะอุ้ยอุ้ยเราต้องแบบมันจะมีเปิด skill เอาตัวรอดขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วทำให้เราสามารถแบบพัฒนา skill ได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่
ตอนนี้โจล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
กวางโจวก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ท้าทายพวกเรามากเหมือนกันนะครับเพราะน่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่เล่นตอนบ่ายโมง
ใช่ครับ ใช่แล้วปักกี้ลงมาก็
เปิดงานเปิดงาน
เป็นลมไปเลย
ร้อนมาก
เป็นลมเลยครับร้อนเป็นลม
แล้วแดดมันเหมือนแบบว่าค่อยๆไล่มาคือตอนแรกจะล่มอยู่ล่มอยู่แบบแดดลงแค่ข้างหน้าแล้วจะค่อยๆไล่ขึ้นมา แต่เราหลบไม่ได้เลย
ดีที่ทางงานเขามีฉีดละอองน้ำให้ประมาณนึงแต่ว่าแบบ
ใช่ใช่
ก็ยังร้อน
แต่สงสารแฟนคลับมากกว่าทุกคนแบบว่า
ใช่ครับ
โดนแดดพร้อมกับพวกเรา
สู้กันมาก
ใช่
แล้วแฟนคลับเก่งมาก ๆ เลยแบบว่าเหมือนแบบเขาอยู่ดูพวกเราตั้งแต่แบบแรก ๆ อะไรเงี้ย จนเหมือนแบบพี่ๆศิลปินแบบไทยๆก็แบบโหเก่งมากจริง ๆ ครับแบบยอมใจแล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าอยู่ดูพวกเราในแบบที่ร้อนขนาดนั้นคือผมเต้นไปสักแป๊บนึงแล้วผมคือแบบผมดาวขึ้นไปแล้วตอนนั้นแบบเอ้ยร้อนมาก
คือที่ทุกคนเห็นบอกว่าปักกี้จนจบโชว์ครับ หลังจากที่ทุกคนไปข้างหลังเวทีปุ๊บปักกี้พับตัวเก็บกระเป๋าเลยครับ เหมือนเสื้อพับเลยครับ ใช่แล้วก็ไปนอน
ดาว ขึ้นเลยครับ
ในภาพรวมกันไปสองประเทศแล้วแบบว่าเห็นเขาแบบ enjoy กับ culture ของ T-Pop มันเป็นยังไงวะมัน happy มัน fulfill เรา
เป็นไงบ้างไปสองประเทศ
ก็จริงๆ happy ครับ happy ที่บอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าเราร้องอะไร แต่ว่าเขาเขาสามารถแบบรับได้ได้ feel เราไปด้วย แล้วก็ได้ได้รู้ว่า T-Pop ดนตรีเป็นยังไง แล้วก็ culture เราเป็นยังไงเนี่ยก็ happy happy มากสนุกมากอยากไปอีกบ่อยๆครับ
ใช่
อินเตอร์เขาหนักอยู่นะช่วงเนี้ยตอนนี้พี่สาวไทยวันวันแล้วจะกดจะกดบัตรไม่ทันอะไร
อุ๊ยกดทันอยู่แล้ว
ทันครับ
ทันแล้ว
อย่างทุกคนตอนนี้ก็บอกว่าเหมือนอุตสาหกรรม T-Pop มันโตขึ้นเรื่อยๆในฐานะเองเสาหลักของ T-Pop PERSES รู้สึกยังไงบ้างคะ
ได้เหรอครับ
เฮ้ยเราเป็นเสาหลักแล้วเหรอครับ
ในฐานะเสาหลักสะโพกเป็นยังไง
อ่ะไม่ไม่น่าใช่
ค่อยๆเติม
แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆตัวหนูเองรู้สึกยังไงบ้าง
ไปเลยครับ leader คุณเสาหลัก
เสาหลักก็เรียกว่าเราเราไม่เราว่าทุกคนเป็นเสาหลักเหมือนกันดีกว่า เพราะว่าเราเราจริง ๆ ทุกคนช่วยกันช่วยกันผลักดันอุตสาหกรรมนี้ แล้วก็ทำให้ T-Pop มันเริ่มออกส่งออกนอกมากขึ้น คนเริ่มรู้จักมากขึ้น แล้วก็เป็นกึ่งซอฟต์พาวเวอร์ได้ดีมากๆเลย ที่บอกว่าจะทำให้คนอืมต่างชาติต่างประเทศรู้จักประเทศไทยมากขึ้น
ยังหนูคิดว่าเสน่ห์อะไรของ T-Pop ที่ทำให้แฟนๆชื่นชอบแล้วก็รักมากๆเลยค่ะ
ผมว่าความแบบ easy going อะครับแบบว่าความที่เราสามารถ enjoy กับ stage แล้วก็ได้ได้ได้แสดงความเป็นตัวตนของเราจริงๆ กับคนดูทุกคน แล้วก็เหมือนพวกเรารู้สึกว่า T-Pop คนศิลปินทุกคนเลยรู้สึกว่าเขามีความเข้าถึงง่าย มีความจริงใจอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อย่างพอ PERSES ดังขึ้นเรื่อยๆ เรากดดันไหมคะในการทำงานที่มันต้องอลังการใหญ่สเกลขึ้นเรื่อย
ครับ
จริง ๆ จริง ๆ ตื่นเต้นเลยแบบว่าไม่ได้กดดันเลยเลย แค่รู้สึกว่ามันคือโอกาสที่ดี ถ้าเกิดเราได้งานที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ได้ไปที่ที่ที่ไม่รู้จักมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าเราพร้อมรับทุกๆสถานการณ์สุดๆอยู่แล้วครับ
ๆ คือเต็มที่ทุกอย่าง
สุดๆเลยครับ
แต่ว่าได้รู้สึกว่าเราภูมิใจในความ PERSES ไล่ทีละคนเลย
อะไรนะ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราภูมิใจยังไงกับความเป็น PERSES บ้างครับ
ไม่ตายแล้ว
ตั้งแต่พี่เน่ก่อนเลยครับ
ก็ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับผมก็ภูมิใจ
ขอบคุณครับ
ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างเลยครับที่พวกเราทั้งแบบทั้งห้าคนแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนคือ ก็ใส่กันเต็มที่ทุกงานทุกทุกเวลาคือเราทุ่มให้มันแบบทั้งหมดเลยครับผมก็รู้สึกว่า เรายังมีอะไรต่างมีอะไรที่เรายังต้องเรียนรู้กันไปอีก แล้วก็จะพยายามเต็มที่กันต่อไปเรื่อยๆนะ
ครับ ครับจากทีละคนนะครับ
ภูมิใจอะไรใน PERSES บ้าง ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ก็ภูมิใจในเอาก่อนอื่นเลยก็ภูมิใจในตัวน้องๆครับผมทั้ง ห้า คนเลยบอกว่าทั้ง สี่ คนสิ ก็เอ่อเมื่อวันก่อนผมเพิ่งกลับไปนั่งดูคลิป กลับไปนั่งดูคลิปตัวเองเต้นเมื่อก่อนกับน้องๆ แล้วก็เป็นคลาสที่เราเริ่มฟอร์มวงครั้งแรกครับตอนเป็น PERSES อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเรามาไกลพอสมควร ทั้งในหลาย ๆ เรื่อง
จริง
ในเรื่องแบบว่าตัวตนทั้งเรื่องแบบว่า appearance
ครับ เรื่อง
น้ำหนงน้ำหนักอะไรเงี้ย
especially me yes sir
เรื่องรูปร่าง
ครับผมแล้วก็
อะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าเราเราเห็นการเดินทางของน้องๆความพยายามของทุกคน แล้วก็รวมถึงค่ายทีมงานเบื้องหลังเนี่ยก็ภูมิใจมาก แล้วก็อยากจะไปให้ถึงที่สุดครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ภูมิใจในตัวเองครับผมแล้วก็ภูมิใจในแบบว่า ทุกคน PERSES ทั้ง ห้า คนอะไรเงี้ยว่าเออเราแบบ แบบว่าผ่านอะไรด้วยกันมาหลาย ๆ อย่าง แล้วก็แบบค่อย ๆ เก่งขึ้นเรื่อย ๆ โดยที่แบบพวกเราเองก็ไม่ไม่ได้รู้ตัวเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ภูมิใจในเอ่อ พี่ๆทีมงานทุกคนแล้วกันครับผมที่ตั้งใจแบบทำทุกผลงานให้ออกมาแบบดีเยี่ยมมาก ๆ แล้วก็ภูมิใจใน PERSES ของ PERSES นะครับ เพราะว่าคือจริงๆ PERSES เนี่ยตั้งแต่วันแรก ๆ อ่ะพวกเราก็ ตั้งแต่วันที่แบบเดบิวต์เนี่ยที่สยามเนี่ยแหละครับ ก็เห็นแบบ PERSES มีแบบจำนวนกลุ่มแบบนิดนึงอะไรเงี้ยจนแบบใช่เราก็ได้ตั้งชื่อมาว่าแบบเออชื่อด้อมเราจะชื่อ PERSES นะที่แปลว่า มันสามารถขยายออกไปได้เรื่อยๆ ซึ่งวันเนี้ยผมรู้สึกว่าสิ่งนั้นอ่ะ มันเห็นแล้วจริง ๆ ว่าคำว่า PERSES อ่ะมันคือสามารถขยายออกไปได้เรื่อยๆจริงๆ เพราะว่าทุกวันนี้ที่ออกงานหรือไม่ว่าพวกเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามอ่ะเราจะเห็นแบบตัวตนความเป็นแบบ PERSES ผ่าน PERSES ของพวกเราที่แบบอยู่อยู่ในในแบบกลุ่มผู้คนที่เยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเห็นแบบว่าอย่างเมื่อก่อนอาจจะไม่มีชั้น สอง ตอนนี้คือชั้น สอง ชั้น สอง ส่งเสียงหน่อยได้ไหมครับ นี่ เห็นไหมคือแบบว่าคนอยู่กันแบบเยอะมากจริง ๆ นะครับ
ตามตาม
นั่นแหละนะครับอ่ะไปต่อไปต่อ
ผมไม่มีอะไรพูดเลยหมดแล้วไม่เหลืออะไรให้พวกพี่แล้ว
อะไรนะ
ไม่เหลืออะไรให้พวกท่านแล้ว
เหลือห้ามตายไหมมา
แค่ฝากเพลงใหม่กับคอนเสิร์ตเท่านั้นเอง
เหมือนเดิมนะของไม่เหมือนทั้งหมดเลย
โอเค
ผมกำลังจะพูดเลยเมื่อกี้ก็ ภูมิใจอะไรอะครับ
ภูมิใจในโมจิ
ภูมิใจใน การใช้ชีวิตแล้วกันครับเพราะรู้สึกว่าตัวเองโต แบบได้เข้าทำงานไวไวแบบในช่วงอายุที่ไวมากๆ แล้วก็ เหมือนได้เรียนรู้ตัวเองได้ไวครับ แล้วก็มีการแบบอาจจะเป็นการแบบช่วยที่บ้านหาตังค์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนทำตามความฝันตัวเองได้ก็คือแบบได้พาพ่อกับแม่ไปเที่ยวต่างประเทศเมื่อแบบสิ้นปีที่แล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ก็ยังมีโกอีกหลายอย่างที่อยากทำได้ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำอยู่ก็คิดว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับในเรื่องนี้ครับ
ใช่
ใช่
เก่งขึ้นเยอะมาก
ครับ
แล้ว มีของเวอร์ชันสุดท้ายแต่ว่าขอยาวกว่าปักกี้ไม่ได้กี้แล้วก็ไม่เหมือนเดิม
เขาแบบยิ่งใหญ่ที่สุด
ครับ recap เลยนะครับ ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาของ PERSES เนี่ย ก็โดยรวมแล้วทุกคนเนี่ยโตขึ้นแบบมีคุณภาพมากเลยครับผม แล้วพวกผมเนี่ยพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป เพื่อให้มีผลงานและคุณภาพดียิ่งขึ้นไปอีกให้ทุกคนได้บริโภคกันอย่างมีความสุขครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะ ยังไม่จบเลยครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนพวกเรา PERSES ต่อไป ไม่ว่าผลงานในอนาคตจะเป็นแบบไหน เราจะไปที่ไหน เราจะออกเป็นยังไง ขอให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครั
ไม่ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันจะเชื่อมมาเพราะว่าอาทิตย์หน้าพวกคุณครบสาม
ใช่
คิดไว้แล้วด้วย
สามขวบ
สามขวบ
สาม
อ๋อเออจริงด้วยไม่คนละวันต่อกัน
ใช่ใช่ใช่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดกดบัตรยี่สิบแปดสามขวบเป็นไง
เออว่ะก็อยากได้ของขวัญวันเกิด เป็นบัตรโซเอาครับ ใช่
ใช่
อยากได้ของขวัญวันเกิดเป็นบัตรโซเอาครับ
ถ้าได้คงจะชื่นใจน่าดู
ใช่คงจะชื่นใจน่าดูเลยล่ะครับ
คงจะมีกำลังใจทำงานไปอีกนานเลยครับ
ก่อนจะเกิดสองวันซื้อให้หมดก่อน
อ้าวแล้วถ้าเกิดเราขึ้นมาจริงๆล่ะมีอะไรจะตอบแทนเขาไหมนอกจากวันบัตรคอนเสิร์ตสองวัน
เอ็ม วี ใหม่ จบ พอ พอแค่นี้ไม่
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ใช่แล้วเดี๋ยวเราห่อของขวัญให้เลย
ถูกต้อง
ใช่
เซอร์ไพรส์
ไม่เกี่ยวนะ
รับแค่นี้รับแค่นี้คนเดียว
ครบรอบสามปีพี่อยากถามว่าเราอยากเติบโตไปยังไง
อ่าเราอยากจะเติบโตไปยังไงอีกครับ
อยากจะเริ่มก่อนบ้างไหมครับ
ได้ครับ ในโอกาสที่ครบสามปีนี้เนี่ย อยากจะเห็น PERSES ในแบบที่ว่าโตขึ้น ดูไม่ใช่หมาเด็กแล้วครับ
เราจะเป็น
น้องปาล์มจะไม่ใช่หมาเด็กแล้ว ไม่อยากเห็นหมาเด็กแล้ว อยากเห็น อยากเห็น หมาแก่
อันนี้หมายถึงใคร
แก่ อยากเห็นรสชาติใหม่ๆ อยากเห็นแบบว่า ภาพลักษณ์ใหม่ ๆ ที่แบบทุกคนยังไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งถามว่ามีไหม มี มันยังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่เรายังไม่เคยให้ทุกคนรู้ว่าเราทำได้อะไรครับก็หวังว่าหวังว่าทุกคนยังจะรอ เห็นเราเติบโตอยู่ครับผม
แล้วเราต่อไปเราจะเป็น type ไหน
ใครครับ ผมเหรอ เออ ก็น่าจะเป็น feel พี่จังครับ
เฮ้ย
พี่จังเป็นยังไงคะ
เป็นป๊าป๊า
เป็น daddy
ใช่ใช่ใช่เขาเป็น daddy
ครับ หรือลุงนั่นแหละ ในบางมุมครับ
ครับ ก็ เป็นคนที่ดีขึ้นครับ ในหลาย ๆ เรื่อง
อ๋อดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นไปอีก
ไม่เป็นคนที่ดีขึ้นในหลายหลาย ๆ เรื่องแบบอาจจะเป็นแบบพัฒนาตัวเองในการแบบซ้อมเต้นร้องเพลง หรือว่าแบบผลงานต่างๆ ที่พี่กิตเคยบอกไว้ว่าแบบในอนาคตเราก็จะมีแบบสิ่งต่างๆ ที่แบบอยากให้ทุกคนแบบเซอร์ไพรส์ในสิ่งใหม่ๆของเราอะไรอย่างงี้ก็ พยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตครับ
จะโตเป็น type ไหนคะ ต้องมี type ของตัวเอง
เอ่อ
อันนี้เขา type daddy ไปแล้ว
เป็นอะไรดีอ่ะ
เป็นหมาเด็กก็ได้หมาเด็กก็น่ารัก
เราเป็นหมาเด็กได้อยู่
เอาเป็นหมาหนุ่มแล้วกัน หมาหนุ่ม
หมานุ่ม
หมานุ่ม
ว้าวครับต่อไปปักกี้ครับ
ไปเลย
ครับผม Yeah, because PERSES is becoming three years now, so I would like to say that เอ่อแมวดีกว่าภาษาไทยดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวอินเตอร์เกินนะครับก็จริงๆ ผมว่า PERSES ค่อยๆ โตขึ้นไปเรื่อยๆ แหละตอนนี้ แล้วก็แบบว่าพวกเราก็ยังแบบมีอะไรหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ แนวที่ยังไม่เคยลองทำกันอีกเยอะนะครับ ฉะนั้นเราก็อยากที่จะแบบอ่าลองอะไรใหม่ ๆ กันไปอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ ที่จะทำให้แบบทุกคนแบบว่า อ้าว อันนี้ยังไงเอ่ย เฮ้ย อันนั้นก็มี feel นะ เฮ้ยอย่างนั้นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพวกเราเองก็ยังไม่รู้อนาคตเหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่รู้แค่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุดครับ
저는 아, 많이 많이 감사해요.
<laughs>
เอาภาษาไทยดีกว่า
เราเป็น type อะไรนะปักกี้เราบอกเลย
อะไรนะครับ
อยากโตเป็นอะไร
เป็น type ไหนเหรอครับ เป็น type
แท็กซี่เนาะ
จ้า
type เป็น type เฮ้ย พี่ผมไม่ใช่สายชาร์จนะครับ
type อะไรก็ได้ที่เป็น type ของคุณอะไรอย่างงี้
เอ อเป็น เป็น type น่ารักน่ารักแบบนี้ต่อไปละกันครับผม
ครับ
อ่าชอนเนอร์
저는 เอาภาษาไทยผมก็เอ่อถามว่าอะไรนะครับ
โอ้ย
อ๋ออยากเติบโตก็จริงๆอยากอยากอยากเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็อยากจะถ้ามีโอกาสก็อยาก produce ให้วงบ้าง หรือว่าอยากจะทำดนตรีอยากเอิ่มอยากมีส่วนร่วมในเบื้องหลังมากกว่านี้ครับผม แล้วก็อยากจะทำผลงานของ PERSES ให้ออกมาดีที่สุดครับ ส่วน type ก็อยากจะเป็นหมาเด็กลงเรื่อยๆครับ
มาเองลงเรื่อย
ครับผมก็สำหรับผมก็เอ่ออยากไป อยากจะเต็มที่ในทุกๆงานในทุกๆเส้นทางของพวกเราที่แบบว่าที่มันจะพาพวกเราไปได้ครับผมก็เอออยากเก่งขึ้น เพราะว่าในการจะเดินทางนี้มันก็ต้องแบบมี skill มีอะไรต่างๆ ที่แบบจะทำให้เราแบบสามารถเดินเขาเรียกอะไรเก็บท่าเต้นได้เร็วขึ้น หรือแบบจำเพลงใหม่ได้เร็วขึ้นอะไรอย่างงี้ครับผมก็อยากให้มันไปด้วยกันครับผมส่วนท้ายก็เป็นอะไรก็ได้ครับโตแล้วฮะ
โอเคค่ะ
ครับช็อตช็อตเลยนะครับ
เออ
ครับ
สุดท้ายฝากคอนเสิร์ตแล้วก็อวยพรแฟนๆหน่อยเพราะว่าแฟนๆเขาก็กลัวว่าจะกดไม่ได้ไง
ๆ
กดหน่อยกดบัตร
อะไรนะ
คาถาบทไหนที่สวดได้บัตรคอน
ภาษาบทไหนที่สวดแล้วได้บัตรคอน พี่กิตน่าจะมีคาถาในใจป่ะครับ
อาปาชเยอาปาติเท ครับก็ ผมว่าเรื่องเรื่องเรื่องสวดมนต์เรื่องคาถาไม่เกี่ยว เกี่ยวที่เงินครับ แล้วก็เกี่ยวที่เกี่ยวที่จังหวะการกดความเร็วของนิ้วนะครับ
อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตความเร็วเน็ต
และความเร็วเน็ตนะครับผมซื้อแพ็กเกจที่มัน unlimited ไปเลยนะครับผมแล้วก็ กิกเยอะๆนะครับ เออเขาก็รายเดือนหมดแล้วเนาะ
ใช่
ก็ขอให้ทุกคนกดได้นะครับผมมันเป็นเรื่องของดวงและความเร็วนะครับผมและเงินของคุณว่าคุณอยากได้ที่ตรงไหน
เออ
ครับผม
ใช่
ใช่เพราะว่าผมว่า
แล้วก็ยังมี benefit สุดเยอะแยะให้ได้เรามาเจอกันหลังคอนเสิร์ตอีก
ใช่
ใช่ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ แล้วเจอกันนะครับ
โอ้โหโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กล้องไหนเรียกนะคะ